เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนายต้า Watsho กับเกมเค็มจริงอิมแพ็ค นั่นเองนะครับ ซึ่งคราวนี้เรามาพูดถึงฉากสุดท้ายนั่นเองนะ ต้องขออภัยที่ทำช้านะจริงๆคือทำไปหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าคลิปมีปัญหาตลอดแล้วก็ติดธุระบางส่วนนะก็เลยไม่ได้ทำแต่เห็นเวลายังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งวันเก้าชั่วโมงนะครับผมคิดว่ายังทำกันอยู่ทันอยู่นะ ถ้าเกิดใครเล่นขายแค่อีเวนท์ที่สี่นะครับ มันก็เป็นอีเวนท์ที่ทำได้เร็วอยู่แล้วนะครับ โอเค งั้นเรามาดูของกันก่อนนะ ก็คือมี quest ง่ายๆคืออัปเกรดขัดเกลาอาวุธให้ถึงเลเวลห้านะ ขั้นที่ห้านะครับ ก็คือ มันจะมีเม็ด ชมพูอีกสองเม็ดที่เหลือให้มาบวกนะครับสำหรับคนที่ทำของ part ที่แล้วไปแล้วนะครับ ส่วนอันที่เหลือก็คือแค่เก็บแต้มให้ครบแค่นั้นเองนะ อยู่ที่ สิบห้า ครั้งใช่ไหมแต่จริงๆตามหลักอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า รอบก็จะครบแลกของได้ทั้งหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นยังไง quest นี้ก็จะผ่าน แต่อันที่จะยากก็คือจะมีอันนี้ครับ เก็บไอ้เม็ดแดงที่ drop กับบอส ตีเขาสิบครั้งในหนึ่งในหนึ่งการท้าทาย ถึงจะผ่านกับ ให้เป็นอยู่โลกตัวเองนะครับ ต้องฆ่าโดยให้เหลือเวลาประมาณ สามร้อย วินาทีก็คือประมาณ ห้า นาทีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวเองต้องเป็น host นะครับ เพราะฉะนั้นให้ไปโลกคนอื่นเราได้มันจะไม่นับ เพราะงั้นเราต้องเป็นคนเปิดโลกขึ้นมาและให้คนอื่นมาช่วยนั่นเองนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่บอสกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ จริงๆจะเราจะมาตีบอสได้คือเราต้องเน้นเรื่องโซนที่สีเสร็จก่อนนะครับ ถึงกิจกรรมนี้จะทำได้ แล้วก็มันจะมาอยู่แค่โซนนี้นะครับ เอาละครับ คือส่วนการจัดทีมนั้นก็คือจะเน้นธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไฟก็ได้นะอย่าง แต่ที่สำคัญคือต้องมีตัวโนโนธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไฟอย่าง คราวนี้ผมจะใช้แอมเบอร์แล้วกัน เพราะแอมเบอร์อ่ะ อ่าเขาผมคิดว่าคือทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ฟริต อาจจะไม่ได้อัพมาหรือเปล่านะครับ จริงๆผมจะใช้ฟริตก็ได้แต่คราวนี้ผมจะใช้เอมเบอร์ไปแทนแล้วกันนะ แล้วก็มีตัว heal หนึ่งตัวคือตอนนี้เราเจ้านานะมาแทน แล้วก็ดาบในกิจกรรมผมจะให้เคอร์ชิกเป็นคนถือนะครับผม
どこどこ？
และคราวนี้เราก็จะเข้ามาห้องท้าทายนะครับผม ก็กดไปปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นท้าทายคนเดียวนะครับ แล้วก็รอเวลาไป เพราะฉะนั้นผมจะตัดไปตอนกำลังเริ่มพอดีเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เราเริ่มนับถอยหลังนะครับ ก็เตรียมตัว จังหวะแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือหลบน้ำแข็งที่หล่นใส่หัว พร้อมกับไปตีสลามไปในตัว เพื่อแล้วก็เก็บเม็ดแดง ทำลายกำแพงนะครับผม
やーやっ、行くわよ。えー、急がないと。
ปุ้ง โอเค คราวนี้ก็จะเปลี่ยนมา เราก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟทำลายไอ้เม็ดตรงลากให้เสร็จก่อนนะครับผม โอเคเสร็จแล้วคราวนี้ก็เตรียมตัวตี อ่ะเราเห็นเม็ดแดงเราพยายามไปเก็บมาครับ แล้วก็ตีมันจะมี damage ไฟแถมให้นั่นเองนะ แล้วถ้าเกิดเราทำอาวุธมาดีมันก็จะมี damage ธาตุไฟอันนี้จะแถมแรงมาก อ่าแล้วมัน drop มาเราก็เก็บตีเก็บ ตีแล้วเราจะเห็นนะครับมีเสาที่ขึ้นมาเตือน เราก็พยายามจิ้มเสาให้ทันครับ แม้เราจะโดน damage แล้วตอนนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นแอมเบอร์แล้วชาร์จธนูไฟยิงเข้าไปตรงจุดหัวมันเห็นไหมครับ เพราะแม้มันจะหมุนไฟไปหมุนลมไปเรื่อยๆอ่าเราพังได้สำเร็จเหมือนเดิมก็ วิธีเดิมครับ ที่ผมเน้นใช้เครื่องฉิงเพราะว่าอย่างที่บอกครับดาบอาวุธหลักอยู่ที่ตัวเขานะครับ เรียบร้อยจะจบแบบอย่างง่ายดายอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบสี่วิแต่นี่คือผมอัพตัวละครมาค่อนข้างดีนะก็อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนี้นะแต่ทริค โดยปกติจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เปิดกล่องนะครับเราก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดโดยปกติถ้าเกิด rank พอๆกันน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะที่ได้ยินมา ผมไม่แน่ใจว่า rank ต่ำกว่านี้จะได้น้อยกว่านี้หรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารอบที่สองเพื่อทำ quest ผ่าน อ่าคาราไอเม็ดแดงๆครบสิบครั้งนะ Scarlet Cross เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่มันเริ่มไปแล้วแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพราะมันหลายวิอยู่เหมือนกัน โอเคครับมาเลยครับเตรียมตัวเหมือนเดิมหลบน้ำแข็งจิ้มสลาม แล้วมันจะระเบิดด้วยนะ เก็บจิ้ม จิ้ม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  เก็บ แล้วก็อีกตัวอีกอันนึงแค่อีกอันเดียว ถ้าทำช้าไปมันจะมีน้ำแข็งลงมาอีกรอบนะครับเพราะงั้นเราต้องระวังแน่นอนเหมือนเดิม น่าจะยิงเลเซอร์ โอ้ยปัด แน่นอนเดี๋ยวเราค่อยไปชุบชีวิตเหมือนเดิมได้ แล้วก็ทำเทคนิคเหมือนเดิมไปก่อนนะ ก็คือฟันฟันฟันอ่ะเห็นเม็ดแดงเม็ดที่หนึ่งนะครับผมเกือบลืมแล้ว เม็ดที่หนึ่งไปก่อน แล้วคราวนี้มันจะ drop อีกสองสองถึงสามเม็ดนะครับตอนนี้จะได้ประมาณสามที คราวนี้แล้วก็ทำลายเสา ส่วนจังหวะนี้ตัวไหนตายเราก็ชุบขึ้นมาแล้วก็ฮิวไปด้วย อ๋อยังฮิวไม่ได้เพราะงั้นก็รอ สักพักเสร็จแล้วรอมันทุ่มพื้นนะครับ ครบรอบจิ้มสามทีพยายามวิ่งติดข้างฮะมันจะ drop อีกสองอันจับตี จับตีแล้วก็ต้องวิ่งกลับเสานะครับให้เร็วที่สุด สมมุติว่าเมื่อกี้เราได้สามแล้วกันนะครับผม เราเราผมจำไม่ได้เลยว่าได้ละเท่าไหร่แล้วนะ แต่น่าจะประมาณ รวมกับสองก็น่าจะเป็นอย่างน้อยสี่ถึงห้าแล้วนะ แล้วก็พยายามวิ่งวิ่งเข้าเข้าใกล้ตัวมันนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน อ่าเราก็หยิบ แล้วก็ปา หยิบแล้วก็ปา เสร็จแล้วก็วิ่งกลับเสานะครับ แล้วก็อยู่ในวง รอไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แทน คือถ้าเกิดเราเล่นแอมเบอร์แบบที่ผมเล่นเร่ง speed คือเราจะยิงไม่ให้มันใช้ท่านี้นะ เพราะค่อนข้างเสียเวลา แต่นี้เราแค่ทำเพื่อให้ quest ผ่านนั่นเอง ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ หลบชิดตัวไว้ครับ ชิดตัวไว้จะง่ายๆ มันจะมีเม็ดหล่นไหม อ๋อ ไม่ ไม่มีเม็ดหล่น เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็น ก็แหละเปลี่ยนเป็นหมอกน้ำแข็งแล้วนะ เพราะงั้นเราต้องรอไว้ รอช่วงที่มันทำให้เป็น ยิงลง นะ เพราะงั้นเราก็ต้องรอ ใจเย็นๆครับ โอ้โอ้จะตายเอา
もっと早くセンスを開け、宣言する。
อ่าได้อีกหนึ่งเม็ด ปาใส่ จริงๆเราจังหวะนี้แล้วถ้าเราไม่เราไม่คิดจะฆ่าเราก็ปล่อยไป อ่ะ มีอีกเม็ด สองเม็ด หนึ่งเม็ด สองเม็ด จิ้มเสร็จรีบไป
急がないと。
แล้วก็เข้าไปในวงเหมือนเดิมนะ แล้วอย่างที่บอกครับ รอ ตอนนี้คือรอ แล้วก็วิ่งออกซ้ายออกขวาก็ได้นะ เอาให้อยู่ใกล้ตัวมาแล้วข้างๆหน่อย ให้มันงงครบสองครั้ง สามครั้งสิ หนึ่ง สอง แล้วดรอปสองเม็ดแค่นี้ แล้วก็วิ่งกลับเสา ก็สัญลักษณ์เสาอาจจะดูเห็นยากหน่อยนะ เพราะฉะนั้นจากที่มั่วๆคำนวณนะ ก็จะประมาณอีกแค่สักรอบหนึ่งก็พอแล้ว เพราะงั้นเราก็จะเอาแค่จังหวะนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อปิดฉาก บนซ้ายไป โอเค เก็บตี้ เก็บตี้ ครบ อ่ะ สมมุติว่าครบแล้วกันนะ เราก็เร่งใช้วิธีเดิมก็ได้ ใช้ Ember ช่วยยิง โอเค คราวนี้ก็น่าจะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ แต่วิธีนี้จะเล่นเราใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ จะต่างจากเมื่อกี้คือประมาณ หลายนาทีเลย นี่เป็นสี่นาที แต่เพื่อ quest สอง quest ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีเล่นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแถมกับเล่นกับคนอื่นหน่อยละกัน แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเหลือคนเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกดูนะ แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ฉีฉีเพื่อมาเป็นตัวฮิวแล้วกัน โอเคได้สี่คนพอดีมีโอเคทำร้ายได้ครบ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาจะเล่นกันได้ไหมเอ่ย แล้วก็แมปเวลาเล่นกับคนอื่นน่ะมันจะต่างจาก ต่างจากที่เราเล่นคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันได้เลย ปัญหาคืออย่างน้อยต้องมีคนฮิวนะ ผมจะไม่มีจะไม่ใช่ตัวที่สามารถ ปลดล็อก กรอบศัตรูได้นั่นเองนั่น นี่ก็จะมีสลามาแล้วก็สามารถสร้างโล่ได้ แต่ตอนนี้คือผมจะพยายามไม่เข้า เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันจะ drop ลงเรื่อยๆ ให้เขาทำลายทำลายสิครับ ผมพยายามดูดเลือดให้ตลอดเวลาแหละ คราวนี้เราก็เก็บเม็ด ซึ่งเม็ดเนี่ยแต่ละคนรู้สึกจะเห็นไม่เหมือนกันนะ เราสามารถแยกเก็บกันได้อยู่ โอเค เพื่อนอีกคนน่าจะแบกสีแดงมาอยู่ โอเค ครบแล้วครับผม คราวนี้ก็จะเป็นจังหวะเดิมนะครับผม นี่ทุกคนร่วมกันยำ มีคนเลือดลดไหม ยังไม่ลดผมยังไม่ใช้นะ ถ้ายังไม่ลดผมยังไม่ใช้ ผมจะเก็บคิวไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะมาเดินครับ เก็บเม็ดแดงมาตีด้วย แต่หลายๆคนถ้าเกิด chain combo กันดีมันก็จะได้ไวหน่อย แต่นี่น่าจะช้านิดนึงนะ คนเล่นน่าจะธรรมดาหน่อย แต่จริงถ้าเห็นมีคนเล่นแอมเบอร์ก็น่าจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะพอเล่นเป็นอยู่
もっと早く。
อ่าเขาพังไปแล้วนะ แต่มีคนหนึ่งที่มาอยู่ข้างนอกครับ ตายนะครับ คนนั้นตายไปแล้วหนึ่งศพ เขาเรียกว่าจังหวะที่ผมเคยบอกไว้ว่าว่าถ้ามันลุกขึ้นมาเราต้องยิงหัว ซึ่งคนนี้เขารู้เอาแอมเบอร์มาใช้ถูกต้องนะครับผม
戻るの。
ถึงบอกบางทีอย่าโลภมากครับ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆได้ แต่จริงๆจังหวะนี้จะช้าลงหน่อยเพราะว่าขาดเครื่องชิงไปนะครับ หาจังหวะหลบหน่อย แต่จังหวะนี้คือเราก็ตีได้เรื่อยๆนะ จนกว่าหมอกมันจะกลับมา ซึ่งจริงๆจังหวะนี้เราก็สามารถฆ่าได้แหละ แค่ว่าเห็นไหม damage มันจะลดลงเยอะมาก จากที่เราทำ combo ตอนที่มันเจาะเกราะ แต่คิดว่าน่าจะทัน ชนะอยู่แล้วแหละ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่มีชื่อผมเลยเพราะว่าผมไม่ได้ทำอ้าวมีนี่ เป็นคนฆ่า <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็นี่จะเป็นวิธีเล่นกับคนอื่นแล้วกันนะครับผม เอาละครับเมื่อเรารู้วิธีเล่นแล้วนะ ผมมีทั้งเล่นคนเดียวกับเล่นหลายคนแล้วให้ดูแล้วนะ ก็จะประมาณนั้นครับ จะไม่มีอะไรยากมากถ้าเกิดทุกคนรู้วิธีเล่นอ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรที่ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูอันสุดท้ายของเรานะครับ คือการร้านค้ากิจกรรมนั่นเอง ก็คืออย่างที่บอกเลยครับ มันจะมี สี่ร้อย นี่สองเม็ดนะครับ แปดร้อย มันจะสองเม็ดจะทำให้ขัดเกลาพอดีเป๊ะ แล้วก็จะมี Cloud Insight นี่จะไปอัพพรสวรรค์ซึ่งจะใช้ในช่วงหลังๆนะครับ เพราะงั้นเราควรเก็บไว้ก่อน ที่เหลือก็อัพพรสวรรค์เช่นเดียวกัน อัพเลเวลตัวละครแล้วก็เงินนั่นเองนะครับผม อย่างที่บอกครับอีเวนต์นี้ไม่ต้องเสียเรซินเพราะฉะนั้นแนะนำฟาร์มให้เสร็จกันนะครับผม แล้วก็วิธีเล่นจริงๆ ผมอย่างที่ทำไว้จริงๆมันถ้าเล่นกันปกติ เวลาไม่ค่อนข้างจะเร็วนะ สิบเก้า รอบก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกทุก quest อ่ะ สิบเก้า รอบเสร็จ แต่คนเล่นต้อง rank rank ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ผมก็ถือเป็นกิจกรรมที่ ไม่ต้องใช้เรซินแล้วก็แจกของอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมแวะมาทำอยู่นะครับผม เอาแล้วครับนี่จะเป็นทั้งหมดของอีเวนต์ชอล์กขาวและมังกรดำนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยครับว่าทำไมถึงทำออกมาช้านะครับผมตอนแรกก็คือจริงๆอัดคลิปไปแล้วแล้วคลิปเสียมาห้อง สองสาม รอบแล้วนะก็เลย เหมือนอารมณ์แค่ไรงอนดีไหมล่ะรู้สึกว่าเออไม่ทำแล้วกัน แต่รู้สึกว่าเฮ้ยกิจกรรมมันจริงๆมันสามารถเร่งทำได้เสร็จภายในวันเดียวเพราะฉะนั้นผมเลยก็ทำเก็บไว้หน่อยแล้วกันเผื่อจะมีใครบางคนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เอาวิธีเล่นคนเดียวมาให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าจับคู่แล้วเล่นอาจจะลำบากกว่าคนเล่นคนเดียวหรือเปล่านะอันนี้อยู่ที่ผู้เล่นนะครับว่าฟาร์มตัวละครมาดีแค่ไหนนะครับผม แล้วก็ที่มาใช้อีกอย่างหนึ่งคือผมไปเขียนอ่าเป็นโดจินสิบหน้านะครับ เกี่ยวกับเกม Genshin Impact เนี่ยแหละครับผมก็ Happy New Year นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวจะใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ไปอ่านในตามใน Facebook นะครับผม ผมจะแปะไว้ล่าง description นะครับผม ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดก็ต้องฝากขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับผมพลาดข้อมูลข้อไหนไปบ้างนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในสปอร์ยูทาง YouTube ส่วนผู้ชมท่านหน้า Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้ากับคลิปเกมเค็มจริง อิมแพ็ค นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย